The Liza Show.
สนับสนุนโดย ดาลัน ครีมบำรุงผิวสูตรน้ำมันมะกอก แดน่าสบู่เหลว สดชื่นละมุนผิว อินโดมีมีโกเร็งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้ง เส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนิตยสารไทยแฟรนไชส์กูรู นิตยสารความรู้ด้านแฟรนไชส์ราย2เดือน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ The Liza Show รายการวาไรตี้สำหรับผู้หญิงฉลาดเลือกค่ะ อยู่กับลิซ่าลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องที่สำคัญแล้วก็ใกล้ตัวคุณผู้ชมมากๆเลยค่ะ เรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินนะคะคำว่าอิสรภาพทางการเงินหรือว่า financial freedom ค่ะ แต่ว่าคำถามที่ตามมาคือเราจะสร้างอิสรภาพทางการเงินได้อย่างไร เพราะบางคนนะคะรู้วิธีแต่ว่าไม่มีเงิน บางคนก็มีเงินมากนะคะ แต่ไม่รู้วิธีจริงๆ ติดตามคำตอบได้ในช่วง Lisa Talks ค่ะ
อินโดมีมีโกเร็งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้ง เส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
คุณผู้ชมคะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงหรือว่า financial freedom ค่ะ ต้องติดตามกันในช่วงนี้ Lisa Talks นะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของ Lisa เป็นสถาปนิกทางการเงินค่ะ หรือจะเรียกง่ายๆ ก็เป็นนักออกแบบแผนการเงินนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งมีประสบการณ์ด้านนี้มากว่า 8 ปีแล้วจากบริษัท IWS นะคะ มีการออกแบบแผนการเงินให้กับบุคคลหลากหลายสาขาอาชีพจริงๆ วันนี้จะมาเจาะลึกในเรื่องนี้กันนะคะแขกรับเชิญของลิซ่านะคะ คุณเติร์ดค่ะ พิชยรัตน์เนียมบุปผาค่ะ สวัสดีค่ะคุณเติร์ด
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้พูดถึงเรื่องของเงินเงินทองทองนะเชื่อว่าหลายคนก็สนใจอยู่แล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินเหลือเกินนะคะงั้นถามคุณเติร์ดคำถามแรกเลย ถ้าจะพูดถึงอิสรภาพทางการเงิน ที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันหมายความว่าอะไรอะคะ
โอเค ก็คือคำว่าอิสรภาพทางการเงินนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ อิสรภาพทางการเงินเนี่ยตาม เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ ระบุว่าอิสรภาพทางการเงินคือการมีหลักประกันทางการเงินที่มั่นคง เพียงพอนะคะ ที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบาย ตามสมควรแก่อัตภาพ โดยไม่ต้องพึ่งพาใครมากจนเกินไป และไม่ต้องหวาดผวากับเรื่องเงินเงินทองทองว่าจะมีไม่เพียงพอกับการใช้จ่าย เพื่อดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพค่ะ นะคะจริงๆแล้วฟังนี้ยาวมากซึ่ง
ใช
<laughs> ยาวยาวยาวจริงๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราพูดสั้นๆง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดเราจะทำอะไรก็ตามค่ะตามที่เราต้องการนะคะเราสามารถทำได้เลยโดยไม่มีปัจจัยการเงินมามีผลกระทบต่อการตัดสินใจ
่ โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินแล้วค่ะ
โอ้
นะคะซึ่งจริงๆนะคะหลายๆคนก็ยังไม่ทราบอีกว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะวัดได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
กับว่าเราจะมีอิสรภาพทางการเงินแล้วนะคะเขาก็จะมีสมการ
อา โอ้ค่ะ
ใช่อิสรภาพทางการเงินง่ายๆเลยค่ะ
มีตัววัดใช่ไหม
มีตัววัดทำให้เรารู้ตัวเองมากขึ้นว่าเอ๊ะเรามีอิสรภาพทางการเงินหรือยังนะคะ
ค่ะ
โดยเขาวัดจากรายได้นะคะจากสินทรัพย์การลงทุนหรือเราเรียกคำว่า passive income นะคะหารด้วยรายจ่ายรายจ่ายคือรายจ่ายของเราปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ตั้งต้นหารด้วยรายจ่ายแล้วนะคะมีค่ามากกว่า1จริงๆคือเท่ากับ1เนี่ยแสดงว่าเราอยู่รอดละ แต่ว่าถ้าเกิดมากกว่า1เนี่ยแสดงว่าเรามีความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นด้วยค่ะ
อืม ค่ะอย่างนี้พูดให้คนทั่วไปได้เห็นภาพง่ายขึ้นที่ไม่ใช่นักการเงินมันมีอะไรบ้างที่เราจะมองว่าเป็น
ค่ะ ใช่
passive income
โอเคอย่าง active income เนี่ยคือเราต้องทำงานมา
ต้องตื่นมาทำงาน
เราคือเราต้องทำงานเพื่อได้เงินไงคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
passive income เนี่ยหมายถึงเงินเนี่ยทำงานให้เรานะคะก็แสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องทำงานละแต่เงินทำงานให้เรา
คุณผู้ชมคะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะการมีอิสรภาพทางการเงินแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนเช่นเดียวกันที่จะสามารถมีสินทรัพย์นะคะที่ได้จากการลงทุนนะคะที่ทำออกมามีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายที่มีในปัจจุบันที่จะสูงขึ้นทุกปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องถามคุณเต๋อต่อเลยดีกว่าว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรล่ะคะไปถึงจุดนั้นได้
คือจริงๆแล้วอะค่ะมันมีเคล็ดลับนะคะที่หลายๆคนมองข้ามไป
ค่ะ
ค่ะก็คือจริงๆแล้วเราต้องสำรวจตัวเราเองก่อนนะคะสำรวจในด้านอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะด้านเป้าหมาย อันนี้สำคัญมากจริงๆใช่เป้าหมายในชีวิตว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราจะมีเป้าหมายเยอะมากหลายประเด็นมากนะคะเราต้องระบุให้ชัดเจนเลยเช่นนะคะเธอบอกว่าเธออยากจะมีรถในอีก3ปีข้างหน้าอันนี้ไม่ชัดเจนละ
เป้าหมายในชีวิต ค่ะ ค่ะ ไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนต้องบอกว่าเธออยากมีรถระบุยี่ห้อไปเลยเช่นสมมุตินะคะ
โอ้
Toyota Vios สมมุตินะคะ
อา
ในอีก3ปีข้างหน้าคือ Toyota Vios สมมติ 700,000 บาทในอีก3ปีข้างหน้าอันเนี้ยชัดเจนก็คือต้องระบุทั้ง
ค่ะ
ตัวเป้าหมายแล้วก็ระบุจำนวนเงินด้วยโดยที่ ถ้าเรามีหลายๆเป้าหมายทุกคนไม่มีเป้าหมายเดียวอยู่แล้วก็ต้องมีใช่มีหลายๆเป้าหมายเราต้องเรียงลำดับความสำคัญของเป้าหมายค่ะว่าจริงๆแล้วเป้าหมายอะไรคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของเราในเรื่องที่2เนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของรายจ่ายรายรับรายจ่ายทีนี้เราต้องดูก่อนค่ะอันนี้เราสำรวจจากอะไรก็คือดูก่อนว่ารายรับของเราอะมาจากทางไหนบ้างนะคะอันนี้สำคัญอันดับแรกเลยอันที่2เราเริ่มรู้ดูว่าเรามีการออมไหม
อ๋อใช่
ออมเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของรายรับ นะคะ เช่นเราบอกว่าโอเคเรามีเงินออมเรามีรายได้100บาทเอาง่ายๆเป็นตัวกลมๆ
เอาเป็นเงินเดือนเลยดีกว่าให้มนุษย์เงินเดือนที่ดูรายการนี้ดูสมมติเงินเดือนเดือนละ 15,000อ่ะสมมติ
เงินเดือน เท่าไหร่ดี 15,000สมมุตินะคะเงินเดือนเดือนละ
ค่ะ
15,000 เรามีการออมหรือยังเช่นเราออม 10% นะคะก็คือ 1,500 เราออมทุกเดือนเลยเดือนละ 1,500 บาทมีการออมไหมมีรายจ่ายยังไงนะคะรายจ่ายที่เป็นฟิกคือรายจ่ายจำเป็นนะคะเช่นบางคนผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนคอนโดอย่างเงี้ยค่ะถือเป็นรายจ่ายจำเป็นรายจ่ายผันแปรเช่นช้อปปิ้งค่ะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องดูก่อนสำรวจก่อนว่ารายได้ได้มาเท่านี้
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
15,000 บาทถูกไหมคะ
ค่ะ
มีเงินออมเท่าไหร่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของรายได้มีรายจ่ายเท่าไหร่ที่จำเป็นในสัดส่วนของรายได้นะคะเพราะฉะนั้นเราดูได้ง่ายๆเช่นรายได้
ค่ะ
15,000 เนี่ยค่ะเราควรจะมีเงินออมละ 10% นะคะอันนี้คือเป็นหลักเลยค่ะว่าเราควรต้องออมอย่างน้อย 10% ของรายได้ใช่นะคะส่วนรายจ่ายที่จำเป็นไม่ควรเกิน
ใช่อันนี้เป็นหลักแบบนะ ควรจะต้องเซฟไว้
50% ของรายได้
โอ้ยอย่างนี้ถ้ามี 15,000ต่อเดือนก็ควรจะไม่จ่ายเกินเท่าไหร่ 7,500
ค่ะ 7,500 ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือวัด
ไม่ใช่รูดบัตรรูดปื๊ดอย่างนี้
ถู
อิสรภาพทางการเงินไม่มีแน่นอนคุณผู้ชม
ก <laughs> ใช่ค่ะอันดับที่3ดูในส่วนของสินทรัพย์ค่ะ สินทรัพย์เนี่ยหมายถึงอะไรก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเช่นเรามีรถมีบ้านและ
ค่ะ
นะคะเรามีการออมและนะคะเรามีการลงทุนและเรามีการบริหารยังไงบ้างบางคนเนี่ยจะมองว่าอุ๊ยฉันมีสินทรัพย์เยอะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังเป็นหนี้อยู่
ใช่ค่ะ
เช่น <laughs> เรามีบ้านละ2 หลังสมมุติแต่มาดูใน
เออ
part ของหนี้สินก็ยังเป็นหนี้สินทั้งสองหลังก็คือ
เพราะมันยังไม่ได้เป็นของเราจริงๆยังผ่อนอยู่เลยค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นการสำรวจในเรื่องของสินทรัพย์อะค่ะจะได้เห็นถึงความมั่งคั่งสุทธิคือความมั่งคั่งของเราอย่างแท้จริงคือหลังจากที่เราสำรวจตัวเราเองแล้วนะคะจากข้อ1ข้อ2ข้อ3เราก็จะสามารถวางแผนการเงินนะคะได้อย่างเหมาะสมนะคะก็คือจัดรูปแบบทางการเงินที่เป็นของเราจริงๆดีไซน์โดยเราจริงๆได้อย่างเหมาะสม
โอ้ได้ฟังแล้วแสดงว่าถ้าเราเริ่มมีการวางแผนการเงินที่ถูกต้องก็จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากหลุมพรางทางการเงินนะคะแล้วก็สามารถนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้เร็วขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรีบวางแผนเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะอย่างที่เคยได้ยินกันเช่นออมก่อนรวยกว่านะคะเธอจะยกตัวอย่างให้ฟังเช่น มีเคสหนึ่งนะคะอายุ15ละกันก็เริ่มออมเงินเอาน้อยๆก่อนสมมติว่าเดือนละ 1,000 บาทนะคะออมไปเรื่อยๆเลยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะคะออมไปจนอายุ30แล้วก็ฝากเงินก้อนนี้ค่ะฝากไว้ในกองทุนสมมุติว่าได้ผลตอบแทนที่
ค่ะ ค่ะ
5% แล้วทิ้งเงินก้อนนี้ค่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะจนถึงอายุ60นะคะ เด็กคนนี้ค่ะจะมีเงินเพิ่มขึ้นกลายเป็น 1,202,600
กว่าบาทเนี่ยนะ
กว่าบาทใช่
ตอนอายุ60
ใช่
โดยเริ่มออมแค่เนี้ย1,000 บาท
เท่านั้นเองจริงๆแค่ 15 ปีนะคะแล้วก็ให้ผลตอบแทนรันไปที่
ค่ะ อืม
5% มีอีกคนนึงบอกว่าไม่เอาดีกว่า15 ขวบเริ่มออมตอนอายุ30ดีกว่า
เออเพิ่งจะเริ่มตอนนั้นเจ็บเพเที่ยวเล่นไม่เก็บตังค์
ไม่เก็บตังค์แล้วก็บอกว่าโอเคเราเริ่มออมตอนอายุ30ออมเท่ากันเลยเดือนละ
เออ ออมเท่าเด็ก15เลย1,000 บาท
1,000 บาทแต่ออมจาก30จนถึงอายุ60เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะก็คือออมเหมือนกันผลตอบแทนเท่ากันคือที่ 5% ผลปรากฏจะมีเงินก้อนออกมาแค่ 800,000 กว่าบาท ต่างกันเยอะมากประมาณ 400,000 ใช่
นี่ก็คือ confirm คำพูดที่เติร์ดบอกออมก่อนรวยก่อน
ใช่ รวยกว่าแล้วก็ใช่ค่ะใช่
รวยกว่าด้วย <laughs> ออมก่อนรวยกว่า
ใช่ ใช่นะคะ
นะคะนี่ก็เป็นวิธีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้เรามาตรวจสุขภาพการเงินคุณผู้ชม The Liza Show เลยดีกว่าค่ะฟังมาทั้งหมดแล้วเราเห็นความสำคัญของเรื่องการเริ่มวางแผนการเงินแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราจะเริ่มวางแผนทางการเงินเนี่ยอย่างที่คุณเติร์ดทำอยู่ที่ IWS มีครอบคลุมเรื่องไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
มีแนวทางไหนบ้าง
ก็คืออย่างที่เธอทำเนี่ยคืออาจจะแตกต่างหน่อยนะคะก็คือเธอจะทำเป็นสถาปนิกทางการเงินหรือว่าเป็นนักออกแบบแผนทางการเงินที่แตกต่างคือเธอเนี่ยจะเข้าไปดูอะค่ะก็คือภาพรวมทางการเงินทั้งหมดนะคะให้กับผู้รับวางแผนเพื่อจะได้ดีไซน์แผนออกมาก็คืออย่างที่เธอบอกคือเธอทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะว่าดูในส่วนของเป้าหมาย ของผู้รับวางแผนเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ดูในส่วนของรายรับรายจ่ายดูในส่วนของสินทรัพย์หลังจากนั้นเราค่อยดีไซน์แผนทางการเงินเพราะฉะนั้นแผนที่เราดีไซน์เนี่ยจะเหมาะสมกับเขาคือเป็นแบบแผนเฉพาะของเขา
ค่ะ คือมันไม่ได้มีแบบฟอ่ร์ม
ใช
fix มาเลยนะว่าชีวิตเธอกับชีวิตเธอเนี่ยเป้าหมายจะต้องเหมือนกันมันไม่ใช่
ใช่ ใช่ใช่ถูกค่ะ
เพราะคุณเติร์ดทำอยู่ที่ทำมามากกว่า8 ปีนี้ก็มีบุคคลหลากหลายสาขาอาชีพใช่ไหมคะ
ใช่ หลากหลายมากมายค่ะที่วางแผนให้นะคะ
อืม
โดยที่ confirm เลยว่าแผนทางการเงินไม่ได้แผนนี้เหมาะกับคนทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องดีไซน์เฉพาะแผนเขาเหมาะกับเขาเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะโดยสำรวจจากอย่างที่เธอบอกก็คือข้อมูลทางการเงินเขาทั้งหมดเพื่อจะได้ดีไซน์แผนทางการเงินที่เหมาะสมนะคะโดยเป้าหมายสำคัญนะคะที่เธอดูครอบคลุมอยู่เนี่ยจะมี6เป้าหมายด้วยกันนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเป้าหมายเกษียณนะคะเป้าหมายเกษียณนี้เป็นเป้าหมายที่สำคัญจำเป็นนะคะโดยที่เราจะดูลงไปลึกลงไปเลยค่ะเช่นสมมุติว่ายกตัวอย่างมาสักเคสหนึ่งแล้วกันนะคะต้องการเกษียณอายุ55นะคะเราจะดูเข้าไปว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี้ยค่ะเขามีรายจ่ายที่จำเป็นเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาอยากจะมีไลฟ์สไตล์เท่าไหร่เพราะว่าเงื่อนไขแล้วคือจะทำให้การใช้ชีวิตเขาเหมือนเดิม
อืม
ปัจจุบันไปถึงอนาคตอย่างเงี้ยค่ะงั้นเราก็จะคำนวณออกมาว่าเพราะฉะนั้นเงินก้อนตอนที่เกษียณเนี่ยเขาต้องการเท่าไหร่
ค่ะ ต้องมีแค่ไหน่ถึงจะอยู่ได้อย่างมีความสุข
ใช ใช่แล้วปัจจุบันอันนี้เราดูให้ด้วยว่าแล้วปัจจุบันมีสินทรัพย์อะไรแล้วแล้วมีการบริหารยังไงนะคะเงินตอนนี้จะโตเป็นเท่าไหร่ในอนาคต
ค่ะ
แสดงว่าสมมุติเราต้องการเงินสัก40ล้านในอนาคตนะคะแต่ปัจจุบันเรามีเงินและบางส่วนที่เราเก็บเอาไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำที่ผลตอบแทน 5% นะคะพอไปถึงณตอนอายุ55แสดงว่าเราทำได้ละ30ล้าน
โอ
แสดงว่าเราหาอีกแค่10ล้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาดีไซน์แผนให้ว่าแล้วแบบนี้การรับความเสี่ยงหรือเป้าหมายแบบนี้ต้องบริหารเงินยังไงเอาเงินไปลงที่ไหนนะคะอันนี้คือในส่วนของเกษียณนะคะอันที่2ก็คือเป้าหมายภาษี
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายนี้เป็นโอ้โหเป็นเป้าหมายที่ทุกคนแบบ
ใช่
ใช่ไหมคะคือเป็นเป้าหมายที่ทุกคนให้ความสนใจมากใช
มันเป็นหน้าที่ต้องเสียนะแต่ว่าหลายคนก็
่ใช่
อิดออดเลี่ยงบ้างหลบ่บ้างใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะแต่ทีนี้การที่วางแผนของเราเนี่ยค่ะก็คือเราไม่ได้เลี่ยงภาษีหรือว่าผิดกฎหมายไม่ใช่แต่เป็นการบริหารอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ถูกกฎหมายตามที่ช่องของกฎหมายเอื้อให้เราทำเพื่อทำให้วางแผนคือลดรายจ่ายลงนะคะบริหารภาษีอย่างถูกต้องแล้วก็มีเงินออมเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็คือในส่วนของภาษีอันดับที่3นะคะก็คือเป็นเป้าหมายในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงหรือว่าในส่วนของประกันนะคะก็อย่างที่บอกคือหลายๆคนก็ตอนนี้ก็คือมีประกันแบบ
ค่ะ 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 ใช่
มากมายหลากหลายหลายแบบ
โดยส่วนใหญ่จะมีนะแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรเห็นมีหลายรูปแบบเนาะ
ใช่ ใช่ ไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะ
ผลตอบแทนก็ไม่เหมือนกันประโยชน์ก็ไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะรูปแบบก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าประกันเนี่ยมีทั้งในส่วนของการ protect ก็คือ protection คือคุ้มครอง กรณีเสียชีวิต
ประกันชีวิตทั้งหลายประกัน
ใช่หรือเป็นในส่วนของการออมทรัพย์นะคะหรือในส่วนของการลงทุนก็มีแล้วในตอนนี้เพราะฉะนั้นการที่เราทำงานในการออกแบบหรือดีไซน์แผนเนี่ยค่ะก็จะทำให้เห็นว่าเราจะเลือกแบบประกันที่เหมาะสมตรงกับผู้รับวางแผนจริงๆนะคะแล้วก็เป็นการอุดรูรั่วทางการเงินนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้โหชอบจังเลยอ่ะเอ้ยวันนี้อุดรอยอุดรูรั่วทางการเงินหรือยังคุณผู้ชมเออจะได้มีเงินเยอะๆ
ใช่ใช่อุด รูรั่วทางการเงิน โอเค แล้วก็ ใช่ใช่นะคะก็คือ3และอันที่ 4นะคะก็คือเป็นเป้าหมายเกี่ยวกับการลงทุนนะคะบางคนก็บอกว่าอุ๊ยเราจะเลือกลงทุนยังไงก็เหมือนกันเลยคือตอนนี้มีหลากหลายผลิตภัณฑ์การลงทุนนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่เหมาะสมกับเราอันไหนที่เรารับความเสี่ยงได้เพราะฉะนั้นการที่ทำในลักษณะของการออกแบบเนี่ยค่ะเราก็จะดูลงไปในรายละเอียดเลยว่าคนนี้มีเป้าหมายแบบนี้รับความเสี่ยงได้เท่านี้
ค่ะ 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 ค่ะ
เหมาะกับการลงทุนแบบไหน
อ๋อ
นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของเป้าหมายมรดกอันนี้ก็สำคัญอีกอะค่ะก็คือหลายๆท่านก็คืออยากจะส่งทอดกิจการหรือว่าสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ให้กับลูกหลานแต่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ถูกต้องให้ถึงลูกหลานได้อย่างแท้จริงอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็จะดูเข้าไปในรายละเอียดให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
สุดท้ายค่ะก็คือเป้าหมายที่6จริงๆก็คือเป้าหมายอื่นๆนั่นเองเป้าหมายอื่นๆคือผู้รับวางแผนนะคะก็จะเสนอเป้าหมายออกมาเช่น
ค่ะ
มีอย่างในใจว่าอยากจะลงทุนเปิดบริษัทในอีก4ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะจะเริ่มทำยังไงดีเหมาะสมไหมจะลงทุนในรูปแบบไหนหรือใช้งบประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราออกแบบดีไซน์แผนและดูแผนการเงินทั้งหมดก็จะทำให้เราแนะนำได้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่เธอดูให้กับผู้รับวางแผนค่ะ
นี่นะคะนี่ก็คือภาระหน้าที่ที่สถาปนิกทางการเงินอย่างคุณเติร์ดเนี่ยจะดูแล
ค่ะ ใช
ผู้ที่ส่นใจแล้วก็เริ่มที่จะอยากวางแผนทางการเงินแต่เนิ่นๆก็จะมีเป้าหมายหลักๆที่เชื่อว่าเข้ากับเกณฑ์คุณผู้ชมแน่นอนแต่ละคนเป้าหมายไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็สามารถปรึกษาได้ในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เอาละค่ะตอนนี้ไม่ว่าคุณผู้ชมเองนะคะจะมีเป้าหมายในชีวิตแบบไหนถ้าคุณเริ่มเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินเพื่อนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงหรือว่า financial freedom แล้วก็ไม่ต้องรอช้านะคะสามารถโทรมาปรึกษาได้เลยค่ะคุณผู้ชมตามหมายเลขที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ค่ะวันนี้รายการ The Liza Show นะคะช่วง Lisa Talks ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของ Lisa นะคะที่เป็นสถาปนิกทางการเงินคุณเติร์ดพิชยรัตน์เนียมบุภาจากบริษัท IWS ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Satellite Guide นิตยสารที่ทุกบ้านต้องมี ครบครันทุกเรื่องราวของคอดาวเทียม และวันนี้พร้อมแล้วบน iPad ของคุณ Satellite Guide นิตยสารโทรทัศน์ดาวเทียมฉบับแรกของเมืองไทย
คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงปัญหาหลุมสิวหรือว่ารอยแผลเป็นปัจจุบันนี้ก็มีเทคโนโลยีมากมายในการรักษานะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็มีราคาแพงบางอย่างก็ต้องเจ็บตัวแล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยค่ะวันนี้นะคะ Make Me Gorgeous ก็เลยจะพามารู้จักกับวิธีรักษารอยสิวรอยแผลเป็นทำให้หลุมสิวนั้นตื้นขึ้นได้ด้วยวิธีธรรมชาตินะคะไม่แผลแล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยค่ะมาพูดคุยกันนะคะกับดร.ซูคุณสุรีรัตน์ประจักษ์ธรรมค่ะซึ่งท่านเป็นอุปนายกสมาคมผู้ผลิตยาแผนปัจจุบันนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ยังทำวิจัยสอนงานวิจัยด้วยนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังเป็น working woman ด้วยค่ะเพราะว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อความงามโดยเฉพาะภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่าดร.ซูสวัสดีค่ะดร.ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดร.ซูคะจริงๆแล้วหลุมสิวเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
คือหลุมสิวเนี่ยเกิดจากเวลาที่โดยมากเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะคะมันก็มีอาการเนื่องจากว่าฮอร์โมนในร่างกายพอเกิดขึ้นมาแล้วหรือความมันของใบหน้าใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เกิดหลุมเกิดเป็นสิวพอเกิดเป็นสิวปุ๊บเนี่ยเด็กเนี่ยมักจะรำคาญก็จะล้วงแคะแกะเกาพอล้วงแคะแกะเกาเนี่ยผลก็คือมันมีเชื้อตามเล็บมืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
เชื้อตัวนี้มันก็จะสร้างเป็นเกราะป้องกันตัวเองใช่ไหมฮะมันก็เกิดเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อแบคทีเรียก็จะไปขุดหลุ
โอ้
มเอาไว้ท่านี้เราฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่หมดมันก็จะเกิดเป็นหลุมสิวเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่ของเด็กวัยรุ่นเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญเราก็ควรจะมีว่าเราจะป้องกันได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือมีทั้งป้องกันและรักษา อันนะคะแล้ววัยรุ่นจะต้องรู้จัก
ค่ะ
ว่า ดูแลผิวตัวเองก่อนว่า ผิวหน้ามันเราก็ควรที่จะต้องลดความมันของใบหน้า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดหลุมแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีที่จะแก้ไขได้ยังไงอันนี้แหละคือวันนี้ดร.ก็อยากจะมาเกริ่นว่ามันมีวิธีที่จะแก้ไขได้
ค่ะ
ช่วยเหลือได้สำหรับคนที่เป็นหลุม
ดร.ซูคะวิธีการรักษาหลุมสิวหรือว่ารอยแผลเป็นในปัจจุบันนี้มีแบบไหนบ้างคะ
วิธีรักษาหลุมสิวในปัจจุบันก็มีหลายอย่าง chemical peeling derma roller diamond peel laser filler บ้างหรือไม่ก็ใช้ fractional ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันต้องผ่านมือแพทย์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็ ต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ2อาจจะเกิดการเจ็บตัวนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางอัน บางขบวนการก็เกิดการทำให้ต้องมีเลือดออกการติดเชื้อก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ควรที่จะ ถ้าไม่จำเป็นก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงตรงนั้นใช้วิธีการที่ได้ผลและง่ายกว่าจะดีกว่า
แล้ววิธีการรักษาหลุมสิวแบบใหม่ที่เป็นแบบธรรมชาตินะคะไม่แพ้แล้วก็ไม่เจ็บตัวที่ซ่าได้บอกคุณผู้ชมไปคืออะไรคะ
คือตอนนี้เนี่ยวิธีการที่ว่าค้นพบใหม่แล้วก็แต่ใช้ได้ผลดีมากก็คือวิธีแบบธรรมชาติที่สุดก็คือใช้ตัว Delicate Peeling ร่วมด้วยช่วยกันกับตัวซีรั่ม Super DNA ตอนนี้ Delicate Peeling เนี่ยมันเกิดจากที่เราเอาสารสกัดจาก กรดผลไม้เนี่ยนะคะที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์สูงนักเนี่ยเราไม่ต้องการให้เปอร์เซ็นต์สูงเพราะมันจะเกิดการ ทำให้เซลล์เนี่ยอักเสบได้เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้เนี่ยมา peel มาตอนนี้ควรจะทำอยู่ในสภาพของเจลที่เหนียวเล็กน้อยเพื่อที่จะให้มันสามารถอยู่บนผิวของเราได้นะคะในขณะที่มันอยู่บนผิวทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าเราจะรอให้ผลัดเซลล์ธรรมชาตินี่ใช้เวลา26วันเราก็คงผลัดไม่ค่อยไหวไม่ทันการเราก็ใช้ตัว peeling เนี่ยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงนะคะแล้วก็ รอสักพักหนึ่งแล้วเราก็คอยพอชั่วโมงหนึ่งปุ๊บเราก็เอามือค่อยๆรูปมันก็จะเซลล์ก็จะโดนเป็นขี้ไคลออกไปในขณะที่เป็นขี้ไคลมันก็สิ่งที่ออกไปด้วยก็คือริ้วรอย2ก็คือรอยฝ้าดำที่อยู่รอยตื้นๆที่อยู่บนผิวนอกชั้นนอกอันที่3ซึ่งพวกเราบางทีไม่ได้คาดคิดก็คือไอ้ตัว รอยสิวอุดตัน รอยไขมันอุดตันกลุ่มเหล่านี้ก็จะออกไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอออกไปด้วยปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรู้จักใช้ ตัว ไวตามินบำรุงผิวที่ดีๆก็คือตัวซีรั่มซูเปอร์ DNA นะคะในการผลัดเซลล์โดยใช้ตัว peeling เนี่ยนะคะเราควรจะทำวันเว้นวันเป็นอย่างต่ำแล้วตอนนี้พอทำแล้วเนี่ยถ้าเรารู้จักใช้สารไวตามินที่บำรุงผิวดีๆ เราก็จะไม่ได้ ผิวเรียบตามที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกใช้ตัวนี้ต้องสำคัญที่สุดและตัวซีรั่มนี่นะคะเรามีสารสำคัญที่สุดตัวหนึ่งซึ่งได้รับงานวิจัยแล้วก็อยู่ในสิทธิบัตรของสหรัฐมาก็คือตัว T4N5 Endonuclease Enzyme ซึ่งมันเป็นเอนไซม์ที่สกัดมาจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกมาจากตัว Micrococcus luteus เพราะว่าสาหร่ายตัวนี้ทนแดดทนฝนเป็นสีเขียวชอุ่มตลอดเวลาก็เลยพบว่าไอตัว Micrococcus luteus สร้างเอนไซม์ตัวนี้แล้วก็เอาเอนไซม์ตัวนี้เขาก็มาทำเทคโนโลยีได้หลายกระทรวงเพื่อให้มันสามารถเข้าซึมเข้าไปอยู่ส่วนลึกแล้วก็ค้นพบว่ามันสามารถปรับสภาพผิวเราได้อย่างเด่นชัดมันจะทำให้ตัว บำรุงจนเซลล์เนี่ยปรับสภาพผิวให้เซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่หลังจากผิวแล้วเนี่ยเรียงตัวเรียบอีกประกอบกับสามารถที่จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับ มีงานวิจัยนะคะ เวลาที่เราไปออกแดด เกิดการผิวเกิดการ แดงผื่นนะคะทาไป3 วันแค่นี้ตัวผิวจะเรียบกลับมาเลย ปรับสภาพเซลล์ได้ดีมากเลยนี่มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์ทีนี้พอ ตัวผลิตภัณฑ์ซูเปอร์ DNA นอกจากมี T4N5 เราก็ยังมีสารอีก 7-8 ตัวกิโลละ 300,000 ทั้งนั้นเป็นตัวที่อุ้มน้ำอย่างเช่นตัว rose ตัวสกัดมาจากแตงกวาตัว licorice ทำให้ผิวขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมา ตัวอุ้มน้ำหลายตัวนะคะแล้วก็ตัวสาหร่ายตัวอื่นแล้วก็มาจากดอกไม้ 7-8 ชนิดเนี่ยนะเอามารวมกันพอร่วมด้วยช่วยกันแล้วค้นพบว่ามันปรับสภาพและบำรุงผิวได้อย่างดีและเด่นชัดเพราะฉะนั้นแล้วพอผิวมันถึงจะเอาตัวนี้มาร่วมด้วยช่วยกันหลุมสิวเราถึงยกขึ้นมาได้หมด เราใช้เวลา ช่วยเหลือคนที่เป็นผิวที่เกิดจากหลุมสิวแล้วก็ เท่าที่ดูนะคะ1 กล่อง 2 กล่องซึ่งมีอยู่7 ขวดนี้เราก็เห็นมีคนทักหน้าแทบทุกคนเลยเพราะฉะนั้นน้องๆที่เขามีปัญหาเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้เขาผิดหวัง มาเถอะค่ะทำวิธีนี้จะได้ผลดีที่สุดและปลอดภัยแล้วก็ประหยัดเงินมากที่สุดไม่เจ็บตัว
ใครที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวรอยแผลเป็นวันนี้คงจะมีความหวังขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดคุณมีคำถามอยากจะปรึกษาดรซูนะคะ เรื่องของความงาม เรื่องของสุขภาพสามารถปรึกษาได้ฟรีนะคะ ตามหมายเลขที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ค่ะ และพิเศษมากๆค่ะสำหรับแฟนๆรายการ The Liza Show นะคะ ถ้าโทรเข้ามาตอนนี้เนี่ยคุณจะได้รับของขวัญฟรีจากดรซูด้วยค่ะนี่ต้องขอบคุณดรซูนะคะ คุณสุริรัตน์ประจักษ์ธรรมอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของรายการ The Liza Show แล้วนะคะ หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมนั้นคงจะเต็มอิ่มกับเนื้อหารายการของเรานะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำติชม หรือว่าอยากจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ ธุรกิจที่น่าสนใจก็สามารถส่งมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage ของ The Liza Show เข้าไปติดตามไปคลิกไลค์กันได้นะคะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันชิงรางวัลกันอีกด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ของเรา อินโดมี่มีโกเรงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งเส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใคร ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ค่ะ และขอขอบคุณดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ จากร้านเกสร Flowers by เจมส์วัชราวิลล่าอารี วันนี้ซาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
The Liza Show.